ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ ครับเดี๋ยวมาเริ่มจากองค์แรกนะครับนี่องค์นี้ยังอยู่นะครับ นี่เป็นพระพิมพ์พระประธานในโบสถ์นะครับหลวงพ่อกวยท่านก็เอามา ถอดทำพิมพ์ของท่านนะครับนี่ฮะ นี่พิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้บางท่านก็จะเรียกพระพุทธเจ้าในวิหารนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีผ้าทิศอยู่บนนี้นะครับฐานก็จะมีขาโต๊ะนะครับ นี่ฮะ พระก็จะนั่งสมาธิอยู่บนฐานอย่างนี้นะครับ นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับ นี่เนื้อผงพุทธคุณแก่น้ำมันนะครับองค์นี้ รอยเขาทาทาทองทาสีทองไว้นะครับนี่ เดิมๆนะครับองค์นี้ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ครับมาดูองค์ที่สองครับองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะครับนี่ พระสมเด็จแหวกม่านยังอยู่นะครับองค์นี้ เนื้อผงพุทธคุณผสมผงน้ำมันนะครับองค์นี้ เป็นพิมพ์ต้อนะครับนี่แหวกปัญหาแหวกอุปสรรคต่างๆพบเจอได้น้อยนะครับพิมพ์นี้นะครับ นี่ฮะนี่ดูเท่นม่านเส้นรัศมีคมชัดนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ทักกันเข้ามานะครับ แล้วก็องค์ต่อมาครับนี่ไปตามเอานะครับ เจ้าของก็ห่วงนะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะครับ นี่ด้านหลังเอามาติดรูปเหมือนซึ่งเจ้าของเดิมกันกับที่ผมเคยได้มาองค์หนึ่งนะครับ เนี่ย ท่านจะไปสะสมพระสมเด็จแหวกม่านแล้วท่านก็เอารูปเหมือน ปีสองหนึ่งนะครับมาแปะใส่อย่างนี้นะครับแล้วก็ให้ช่างเลี่ยมกันน้ำไว้นะครับ เนี่ยได้ทีเดียวสององค์นะครับได้พระสมเด็จแหวกม่านพิมพ์อกใหญ่นะครับ แล้วก็ได้เนี่ย รูปถ่ายนะครับปีสองหนึ่งนะครับ นี่เป็นยันคู่อย่างนี้เลยนะครับนี่ นี่ สวยงามนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับ นี่องค์นี้จะเป็นสองสีเลยนะครับนี่ฮะเป็นทูโทนนะครับเนี่ย ท่านใดสนใจก็รีบมานะครับมีองค์เดียวนะครับไปบุก เจ้าของเดิมนะครับองค์สุดท้ายแล้วครับเนี่ยได้มานะครับ ครับแล้วองค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นสิงห์ สิงห์คอยาวปีสองหนึ่งเนื้อตะกั่วนะครับนี่ฮะ อำนาจวาสนานะครับการปกครองนะครับนี่สิงห์เจ้าป่านะครับ นี่จะมีดาวห้าแฉกแล้วมีเลขหนึ่งเนี่ยตรงบริเวณท้อง นี่ฮะนี่เลี่ยมกันน้ำอย่างดีนะครับสิงห์คอยาวปีสองหนึ่งเนื้อตะกั่วนะครับนี่ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามา แล้วก็สีผึ้งนะครับนี่ก็เพิ่งได้มานะครับสีผึ้ง พิเศษนะครับองค์นี้สีผึ้ง เลขหนึ่งนะครับแต่นี่สีผึ้งข้างในนะครับนี่ มีพระปิดตานะครับเนี่ยเนื้อดินของหลวงพ่อกวยนะครับเนี่ยอยู่ในสีผึ้งนะครับ ดีมากนะครับเรื่องเสน่ห์เมตตาโชคลาภนะครับเนี่ยตะเพียนเงินตะเพียนทองนะครับตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ มีไม้รักไม้ยมมาครับเป็นไม้กาฝากนะครับเข้ามาแกะเนี่ย สวยงามนะครับท่านใดสนใจนะครับสีผึ้งนะครับ นานๆจะได้นะครับที่มีพระปิดตาเนื้อดินของหลวงพ่อกวยนะครับอยู่ในนี้นะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับนี่เป็นพระลีลานะครับนี่เป็นลีลาถอดพิมพ์สุโขทัยนะครับนี่ฮะ เนื้อผงพุทธคุณล้วนๆนะครับเนี่ย สวยงามนะครับเนี่ยยังมีหน้ามีตานะครับเนี่ยพระของหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ลีลาอ่อนช้อยนะครับนี่ฮะ พิมพ์นี้ก็มีลงในหนังสือนะครับนี่ด้านหลัง นี่เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับนี่ผสมมวลสารต่างๆนี่สวยงามนะครับลีลาย่างก้าวนะครับทำอะไรก็เจริญก้าวหน้านะครับ ในอาชีพการงานการค้าขายชีวิตดำเนินไปด้วยความ เจริญนะครับเนี่ย นี่ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับ อันนี้เป็นลีลาวังหินนะครับนี่เป็นกุวังหิน นี่เป็นลีลาข้างขีดนะครับเนื้อชินนะครับองค์นี้ นี่ด้านหลังจะเป็นนี่เป็นลายผ้าเป็นรอยเทธรรมชาติอย่างนี้นะครับ นี่หลวงพ่อกวยก็มาถอดทำพิมพ์ของท่านนะครับ นี่ท่านใดสนใจพระลีลานะครับ นี่องค์นี้จะเป็นพระสันนะครับนี่พระสันยืนนะครับหลวงพ่อกวยก็เอาพระสันกุเก่านะครับมาบดใส่ด้วยเอาเป็น องค์ที่ชำรุดหรือดินของพระสันนะครับมาบดใส่ พระสันของท่านด้วยนะครับเนี่ย พระสันก็เป็นพระพิมพ์ยืนจะเป็นพิมพ์ลีลาอย่างนี้นะครับ นี่ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับ องค์ต่อมานะครับองค์นี้พระสังฆจายนะครับนี่พระสังฆจาย เนื้อทองฝาบาทนะครับนี่ องค์นี้จะเป็นพระสังฆจายพิมพ์ใหญ่เนื้อทองฝาบาทนะครับเนี่ยหลังแอนๆอย่างนี้นะครับเรื่องโภคทรัพย์นะครับ นี่โชคลาภนะครับนี่ ท่านใดสนใจนะครับนี่หลังแอนๆอย่างนี้นะครับ พระสังฆจายพิมพ์ใหญ่ของหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อฝาบาท แล้วก็องค์ต่อมานะครับนี่องค์นี้เป็น นางนะครับเนี่ย นาง องค์นี้จะเป็นนางหลวงพ่อกวยหรือนางพญานะครับเนี่ยท่านั่งมารวิชัยนะครับหรือนางสองขอบนะครับขอบก็จะมีสองขอบอย่างนี้นะครับของหลวงพ่อกวยหรือนางสามเหลี่ยมนะครับเนี่ยด้านหลังก็จะมีรอยปาดนะครับเนี่ย นี่ลงลงรักยางไม้ไว้นะครับนี่ฮะ นี่ท่านั่งมารวิชัยนะครับ นางสามเหลี่ยมสองขอบนะครับเนี่ยขอบขอบนี่นะจะมีสองขอบถือว่าสร้างน้อยนะครับพิมพ์นี้ จะมีทั้งพิมพ์สามเหลี่ยม สั้นแล้วก็จะมีชะลูดขึ้นไปอีกนะครับนี่พิมพ์นี้ถือว่าหายากนะครับ พุทธคุณดีมากนะครับ ครับและอีกองค์หนึ่งนะครับนี่เป็นพระศิวลี พิมพ์ไม่มีย่ามนะครับนี่ฮะนี่เป็นพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์ไม่มีย่ามเป็นเนื้อทูโทนนะครับเนี่ย แบกกรดสะพายบาทถือไม้เท้านะครับเนี่ย พระศิวลีพิมพ์เล็กนะครับเนี่ยบางท่านก็เรียกพิมพ์หมวกกันน็อกนะครับจะมีเนื้อล้นมาบริเวณหัวตรงนี้นะครับแล้วก็เหมือนเหมือนพระใส่หมวกกันน็อกนะครับพระศิวลี นี่ด้านหลังจะมีรอยนิ้วมืออย่างนี้นะเป็นทูโทนนะครับ นี่สวยงามนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับนี่ ท่านใดสนใจนะครับก็ทักเข้ามานะครับ แล้วก็ตะกรุดโทน ครับแล้วก็ตะกรุดนะครับนี่ตะกรุดดอกนี้เขาเรียก ตะกรุดวิรุณจำบังนะครับนี่จะเป็นเนื้อ อันดอกนี้จะเป็นเนื้อมิเนียมนะครับนี่ ท่านใดสนใจพวก สายเครื่องรางนะครับหลวงพ่อกวยนะครับนี่ดูเชือกนะครับ เชือกต้องมีความเก่านะครับนี่ฮะ นี่ วิรุณจำบังนี่จะเป็นมิเนียมนะครับด้านในจะเป็นมิเนียมนะครับ นี่ ท่านใดสนใจตะกรุดเรื่องคงกระพันชาตรีนะครับนี่ฮะ นี่เข้าในที่อโคจรก็ไม่เป็นไรนะครับพวกตะกรุดของหลวงพ่อนะครับ นี่ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ครับสำหรับท่านที่จะติดต่อเช่าบูชานะครับ พระหลวงพ่อกวยนะครับสามารถติดต่อเข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ เก้า หก หก เจ็ด สาม หนึ่ง หก สอง สี่นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก สามนะครับ และฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ